เทคนิคพูดยังไงนะคะ ให้คนเชื่อถือในตัวเรานะคะ การที่เราจะออกมาพูดหน้ากล้องนะคะ หรือว่าจะพูดเวลาที่อยู่ในที่สาธารณะ หรือแม้กระทั่งพูดกับคนรู้จักหรือพูดกับลูกค้านะคะ เราจะมีเทคนิคยังไงที่จะสามารถพูดให้เขาได้เชื่อถือและเชื่อใจเรานะคะ หนึ่งเลยนะคะจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องให้คนฟังนะคะ มีโอกาสได้แสดงความคิดเห็นบ้างนะคะ ไม่ใช่ว่าพูดออกไปโดยที่ไม่ยอมรับฟังความคิดเห็นของคนฟังเลยนะคะ ถ้าหากว่าเราพูดเอาแต่พูดอย่างเดียวนะคะ โดยที่ไม่สนใจฝ่ายตรงข้ามว่าเขามีปัญหาอะไรหรือเปล่า เขาอยากที่จะสอบถามเรื่องราวอะไรกลับมาหรือเปล่านะคะ เราก็จะไม่สามารถที่จะทำให้ค้าหรือว่าคนฟังเรานะคะ เขาเชื่อใจในตัวของเราได้เลยค่ะ สองเลยนะคะ เทคนิคนี้ก็สำคัญมากๆเลยค่ะ ก่อนที่เราจะพูดอะไรออกไปนะคะ จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องรักษาสภาวะอารมณ์ของเราตรวจดูดีๆนะคะ ว่าตอนนี้เรามีสภาวะอารมณ์แบบไหนนะคะ ไม่ใช่ว่าคุณกำลังมีอารมณ์ที่โมโหนะคะ หรือว่ากำลังโกรธใครมานะคะ แล้วเวลาที่เราพูดไปด้วยอารมณ์โกรธหรือว่าอารมณ์โมโหนั้นนะคะ มันก็จะส่งผลที่ไม่ดีให้กับคนฟังแน่นอนค่ะ และตัวของคุณเองนะคะ ก็ย่อมที่จะพูดในสิ่งที่ไม่ดีออกไปได้นะคะ ดังนั้นแล้ววันนี้ก่อนที่จะพูดอะไรออกไปนะคะ จะต้องปรับอารมณ์ของเราให้อยู่ในสภาวะอารมณ์ที่เบาสบายนะคะ แล้วก็เป็นกันเองนะคะ โดยที่ไม่ได้มีอารมณ์โมโหหรือว่าโกรธเกลียดอะไรกับใครนะคะ สาม เราจะต้องมั่นใจในสิ่งที่เราพูดค่ะ เพราะว่าถ้าวันนี้คนพูดเองยังไม่มั่นใจเลยใช่ไหมคะ เวลาที่พูดออกไปคนฟังเขาก็รับรู้ได้ค่ะ ว่าขนาดคนพูดเองก็ยังไม่มั่นใจเลย แล้วเขาเป็นคนฟัง เขาจะเชื่อมั่นเชื่อใจเชื่อถือคนพูดได้อย่างไรใช่ไหมคะ สิ่งที่เราจะพูดออกไปนั้น เราจะต้องรู้ค่ะว่าเราพูดไปด้วยความมั่นใจและความที่เรานะคะศึกษามาอย่างดีและรู้ว่าสิ่งที่เราพูดนั้นนะคะ ตัวเรามั่นใจสุดๆแล้วถึงได้กล้าที่จะนำเสนอออกไปนะคะ ถ้าเรานำเสนอสิ่งที่เราเองก็มั่นใจนะคะ คนฟังก็จะมั่นใจในตัวเราและเชื่อถือในตัวเราได้อย่างแน่นอนค่ะ สามเทคนิคนี้นะคะนำไปใช้กันได้เลยค่ะ และจะทำให้คุณเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่ไม่ว่าคุณจะพูดอะไรนะคะ ก็จะมีคนที่เขาเชื่อใจเชื่อถือในคำพูดของคุณแน่นอนค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ